เอาไปดี
แม็กได้ไง
How are you หันหนี เออหันหนี หันหนีหันหนี เอ้ยสบายสบายไปนอนพักผ่อน ต้องพักผ่อนเท่านั้นลูกอย่าคิดมาก มีอาการอ้วกมาอีกแล้ว4-5 รอบ
อ้วกไปกี่รอบวันนี้
นอนโรงพยาบาลเลย
5 รอบ
วัน
ครูว่า
หนูไม่เห็นจะอือเยอะเลย
เครียดอ่ะ ครูว่าพอแม็กเครียดปุ๊บแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะไปนั่ง
มานั่งกินนั่งเมานั่งอะไรดีกว่า
คือ แล้วเพลงของตัวเองลองได้หรือยัง ถ้าลองยังไม่ได้ อย่าเผือกคนอื่นเขา เผือกอย่ากินเผือกอย่ากินเผือก เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม โรส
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 เจ๋งว่ะเมื่อกี้หัวเราะดี
เมื่อกี้ดีนะหัวเราะเมื่อกี้เชฟอีก
เนี่ย
เอาไม่มีหัวเราะอะไร
ลองดูให้เป็นสระแทนที่เป็น แทนที่เป็นสระอาเป็นสระเออหน่อยไหม ละ เฮ้ยแค่นี้เจ็บ เป็นเปล่าเป็นเปล่าเหอะ เป็นสระอาดิ โอเคนักเรียน ปิดคลาส voice วันนี้นะครับนักเรียนนะสังเกตว่า chest voice เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ chest voice เป็นพื้นฐานเป็นรากฐาน